สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟสี่วัตถุภูตคนเนะมอนี้พักวิอยากอยู่กับดุกกับขอบกับขวบมานี่ดุสาวสิฟ้ากันออกไปสื่อเครื่องก่อนเต้มนี่สื่อของมากินกันสื่อของมากินให้หวานอืมเลยสื่อขอมากินกับหวานเนาะนี่เนาะกับรงกาเกี่ยมสิอ,ออกเดินทางเนาะสีอ,ออกเดินทางไปในเมืองไปสื่อเครื่องเนาะแต่กสี ไปถอกงวนดลไปถอกงวนดลเข้าโทรนั đ đ đây đây. ่มหน่อยเด้เพราะว่าเป็นไปดาวดลว่ามันสีกายมือเข้าเด็กๆเขาสีไม้ดีป่ะเนี่ยเงินกำลังออกบ้านนีเนาะก็ได้ว่าสิไปถอกงวนดลเขากระชีหวยไม่ใช่งีป่ะเด็ดดีนะพอดีเนาะอาอสิเป็นจังไรกะติดตามมึงเด้อพแม่พี่น้องเอฟซีเขาเนาะกำลังสิออกเดินทางมันเนาะไป นี่ผ้านะฮะเนาะสีเอาตัวนี้ไปถวานมาเลยเสีเอาซาเล้งไปเนาะเอาซาเล้งไปกับถวานเอาซาเล้งไปมันีอาซาเล้งไปกับพอดีเนาะสำหรับตอนนี้เขากำลังสีออกเดินทางไปโดดกันติดหยักๆเนาะเพราะว่าโดนโดนติดเธอหนึงแล้วก็สีย้อนนัดตัดตอนเนาะนี่ก็ ตอนนี้กำลังสีมาถอดหมดดดเขาเนะถอดขางหมด,ดดดเข้าไปตัดภาพออกมาบบานี้เดียบ้อยใ้ปานกี่ตัวไปบบนี้เขาตลาดหาซื้อเครื่องดังจากไรเครื่องเดียเ๋ยนาะเขากำลังเดินทางออกจากตลาดดาวเครื่อง นีการมันบริเวณเหยียบแคมแคมทางออกเนาะมีหานคายมากใหม่หานคายกล้วยคายยังได้ย่างเนาะหลังจากนั้นเดี๋ยวเฮาก็มาแว่สื่อมักเบ่งเสื่อมักเบ่งสิสสไปแต่ถูอยู่วัดแต่ถูอยู่วัดอยู่ถาดของพรอเถ่าไม่เถ่ามากับขอบขัวม้อนี้ลุกสาวอยากไปน้ำเนาะ นี่ตอนนี้กำลังเดินทางมาวัดพระบาทเนะาะพราะว่าถาดพืนอยู่วัดพระบาทให้เมียถือกลองให้กระสีเป็นสภาพนี่และกระสีเห็นตั้งแต่ขางครึ่งแผ่นดังนี่แ่ละจะได้กระอุส่าเอาเลยพวกแม่พี่น้องเอฟซีเนาะอุช่าเบิ่งไปน้ำกันเนาะเป็นคำว่า,าเบิ่งคลิปนี่แหละก็ขคอฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยกดติดตามเนาะเพื่อหับจิิงใหม จากเขาวางเขาสีเห็ดคลิปเกี่ยวกับยังตอนนี้นี่คกำลังลงไปเบืองดุมเนาะเพราะว่าถานอยู่เบืองดุมนี่มันเตียนแน่ก็ไเลยว่ากล่องก็ได้มันอยากอันนสันเนาะมันถึงจับดุดจับดุดจับด่างเนี่ยมันก็ได้หยั่นหยั่นโต๊ะนะเพราะว่าอีกอย่างกล่องทากันถ่ายโดยโทรศัพท์เนี่ยคลิปเขาถ่ายโดยโทรศัพท์มันก็อยาก ชันๆเนี่ยจะได้กับข้อตัวข้อไปเลยผมเอ่พี่หนุห่มเอฟสีเนานี่ตอนนี้กำลังมาหอดทางทางลงเนาะหอดห้องเย็นตอนนี้กำลังฉีดไปถาดจะได้เดี่ยวเข้าไปอีกน้อยนึงไก่สีหอดอ่ะไก่สีหอดแล้วหลั่งแกนั้นก็สิไดียอดัดด,ดัดต้นได้แบบนี้เลยอ๋อนี่นี่แหละอยู่แถว คมผมก๊กค้ำใหญ่เนาะขางหัวกองเก่าถพอเถ่าไม่เถ่าจะอยู่น้ากันหน่อยเดียวเนาะนี่มาหอดได้บาทนี่กะเกียมแด้บาทให้ดงไปไปบาทนี่ไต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 ่กับลูกสาวสองคนในเมียถือกองให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปสมนีเด้เอแม่พี่น้องเอฟซีครับก็สิหย่อนดัตัดตอนได้ยิเนาะงโฟาะตอนเขาไปสืบตัวสือตังเขากับบริษายให้เบื้องอขอขอบใจเด้อ